แฟนละครใจหายเปิดเรตติ้งพรหมลิขิต EP ล่าสุด เป็นอีกหนึ่งละครที่มีกระแสตอบรับดีมากๆค่ะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตที่ยิ่งออกอากาศเรียกได้ว่ายิ่งปัง ที่สำคัญนั้นเรตติ้งพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว แถมทั้งสนุกยังได้ความรู้อีกด้วย โดยเมื่อคืนได้ออกอากาศถึง EP ที่ 8 แล้ว ซึ่งก็มีฉากสำคัญหลายๆฉาก ทั้งตอนที่พระนางอย่างโป๊ปและเบลล่ามุงมิง รวมไปถึงฉากฮาๆแต่ที่ทำเอาหลายคนน้ำตาตกไปตามๆกันก็คงเป็นฉากที่ขุนหลวงท้ายสระสั่งให้จอร์จฟอลคอนไปทำภารกิจ เพราะใครจะไปคิดว่าการทำภารกิจครั้งนี้ของจอร์จจะเป็นการทำภารกิจครั้งสุดท้าย เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องเรตติ้ง EP 8 กันค่ะ บอกเลยว่าน่าใจหายไม่น้อย เพราะว่าเรตติ้งลดลงจาก EP 7 ได้ที่ 7.6 นั่นเองค่ะ แต่ว่า EP 8 นั้นเรตติ้งตกลงมาอยู่ที่ 6.68 แม้ว่าเรตติ้งจะลดลงมาแต่ก็ยังถือว่าลดลงมาน้อยมากๆค่ะ